สวัสดีครับเพื่อนๆนักเทรด Forex ทุกท่านครับ และฝากสวัสดีถึงเพื่อนๆที่เข้ามารับฟังคลิปกันด้วยนะครับ วันนี้ช่องวิถีนักเทรด Forex ก็จะมาพูดถึงคอนเซปต์ของ Snowball Trading นะครับ มาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ สำหรับหลักของ Snowball Trading นะครับ ก็จะเป็นการประยุกต์มาจากปรากฏการณ์ Snowball Effect นะครับ ที่ได้อธิบายถึงการกลิ้งของลูกบอลหิมะ ลงมาจากที่สูงนะครับ โดยในขณะที่ลูกบอลกลิ้งลงมานะครับ ก็จะมีการสะสมแล้วก็ขยายขนาดของตัวเอง ให้ใหญ่ขึ้นตามระยะทางที่เคลื่อนที่ลงมานะครับ และเมื่อเรามาดูถึงปัจจัยที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้นะครับ ก็จะมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องด้วยกันหลายอย่างนะครับ ก็ได้แก่เรื่องของความสูงก็คือ h นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของระยะทางที่ใช้ในการเคลื่อนที่ก็คือ d นะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงหรือแรง G นะครับ ที่จะทำให้ลูกบอลหิมะเคลื่อนที่ลงมาด้วยอัตราเร่งนะครับ และนอกจากนี้นะครับก็ยังมีปัจจัยในเรื่องของที่ตั้งหรือจุดสตาร์ทของลูกบอลหิมะนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่ไม่เสถียรนะครับ แล้วก็มีเรื่องของแรงผลักหรือแรงที่จะ trigger ให้ลูกบอลหิมะเริ่มเคลื่อนที่นะครับ และสุดท้ายนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับความสามารถในการแพ็คและจับตัวกันของลูกบอลหิมะกับหิมะนะครับ ที่เพิ่มมากขึ้นตามระยะทางที่เคลื่อนที่นะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงการนำหลักของ Dow Theory นะครับ มาเปรียบเทียบกับหลักของ Snowball Trading กันต่อนะครับ จากรูปนะครับก็เป็นตัวอย่างของการเกิดแนวโน้มขาขึ้น และเมื่อเราพิจารณาจุด B นะครับไปที่จุด C นะครับ มันก็จะมีความเป็นไปได้อยู่ สอง กรณีนะครับ ในกรณีแรกนะครับ จากจุด B นะครับสามารถทะลุจุด A ขึ้นไปทันทีนะครับ แล้วก็ไปทำ High ใหม่ที่จุด C นะครับ ซึ่งเป็นแบบไม่ซับซ้อน ในกรณีที่สองนะครับ จากจุด B นะครับ ก็เคลื่อนที่ขึ้นไปในลักษณะของไซด์เวย์ก่อนนะครับ ก็เป็นรูปนะครับตามกรอบของ X นะครับ ก็เพื่อที่จะสะสมกำลังก่อนนะครับ ก่อนที่จะเบรกหรือทะลุจุด A ขึ้นไปทำจุด High ใหม่ที่จุด C นะครับ และถ้าเราเอาบริเวณ B ถึง C นะครับ ไปเปรียบเทียบกับหลักของ Snowball Trading นะครับ มันก็คือบริเวณจุดสตาร์ทของ Snowball นะครับ ตรงตำแหน่งที่ไม่เสถียรนะครับ และเมื่อเราพิจารณา ตรงตำแหน่ง D นะครับ ที่เกิดการย้อนกลับขึ้นไปเบรกเป็นครั้งที่สองนะครับ คือทะลุ C ขึ้นไปได้นะครับ มันก็จะครบเงื่อนไขของการเกิด High และ Low ใหม่ ที่ยกขึ้นนะครับ ของแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ตามหลักของ Dow Theory ซึ่งบริเวณ D ไปจนถึงการเบรก C นี้นะครับ ก็จะเทียบได้กับแรงที่ใช้เหนี่ยวนำหรือ แรงที่ จะผลักให้ลูกบอลหิมะกลิ้งลงมานะครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของระยะทางหลังจาก ที่ เบรกตำแหน่ง C ขึ้นไปได้แล้วนะครับ ในตามหลักของ Dow Theory นะครับ ก็จะบอกว่ามันเป็น ช่วงของขาขึ้นที่ชัดเจนนะครับ และเมื่อมาเทียบกับหลักของ Snowball นะครับ มันก็คือช่วงของระยะทางที่ ลูกบอล หิมะนะครับ กลิ้งลงไปด้วยอัตราเร่งตามแรงโน้มถ่วง คราวนี้นะครับมาดูตัวอย่างการประยุกต์ใช้งานหลักของ Snowball Trading กับ กราฟแท่งเทียนกันต่อนะครับ โดยในกราฟตัวอย่างนะครับ เราก็จะใช้ Fractal นะครับ เป็นตัวระบุจุดสวิง High และ Low ของแนวโน้มนะครับ โดย Fractal ก็จะแสดงเป็นรูปสามเหลี่ยม ตรงปลายไส้เทียนนะครับ ที่แสดงบนรูปนะครับ และเมื่อเราเริ่มพิจารณานะครับ ที่ตำแหน่ง L นะครับ ซึ่งเป็นจุดต่ำสุด จุดเริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กราฟก็มีการเคลื่อนที่ขึ้นไป ทำ High ใหม่ที่ตำแหน่ง B นะครับ แล้วก็เกิดการพักตัวลงมาที่ตำแหน่ง A ก่อนจะมีแรงดันให้ราคา ย้อนกลับขึ้นไปเบรก บริเวณตำแหน่ง B นะครับ ขึ้นไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เทรนหรือแนวโน้มก็วิ่งขึ้นไปด้วยอัตราเร่งนะครับ มีความชัน จนไปทำจุดยอดใหม่ที่ตำแหน่ง H นะครับ หลังจากทำจุดยอดที่จุด H นะครับ กราฟราคาก็ไหลลงมานะครับ ลงมาที่ตำแหน่ง D ซึ่งทำให้เราสังเกตเห็นบริเวณของ บริเวณรอบๆของจุด H ที่ผ่านมานะครับ มีรูปทรงหรือรูปร่างคล้ายกับหัวและไหล่นะครับ หรือ Head and Shoulder นะครับ และหลังจากนั้นนะครับ จากจุด D นะครับ กราฟก็มีการย้อนหรือ pull back กลับขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ ไปเป็นตำแหน่ง C นะครับ ก่อนย้อนกลับลงมา แล้วก็เบรกจุด D ลงไปนะครับ แล้วก็เบรกในลักษณะที่ เบรกลงไปด้วยอัตราเร่งนะครับ จนไปทำจุดต่ำสุดใหม่ที่ตำแหน่ง P ส่วนสาเหตุนะครับที่ทำไมกราฟถึงพุ่งไปด้วยอัตราเร่ง หลังจากที่เบรกตำแหน่ง B และ D นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่ามันมีการตั้งคำสั่งซื้อล่วงหน้าเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ในรูปแบบของ buy แล้วก็ sell stop นะครับ แต่เมื่อระดับราคาเบรกหรือทะลุตำแหน่งดังกล่าวไปได้นะครับ มันก็เลยทำให้เกิดการเคลื่อนที่ไปต่อด้วยอัตราเร่งนะครับ ก็มาถึงตรงนี้นะครับ ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆ คงจะได้แนวคิดหรือไอเดียบางอย่างนะครับสำหรับนำไปปรับปรุงหรือประยุกต์ใช้กับระบบเทรดของตัวเองนะครับ ยังไงก็ลองนำไปใช้ดูนะครับสำหรับภาพประกอบนะครับ ในวันนี้นะครับก็มาจากหนังสือสองเล่มซึ่งเป็นผลงานของผมเองนะครับ ก็สามารถไปหาอ่านกันได้ที่ เมป และ อุกบี นะครับ ใน อี พี ถัดไปนะครับ เราก็จะมาพูดถึงการเขียนแผนธุรกิจการเทรดอย่างง่ายนะครับ ยังไงก็รบกวนกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่องวิถีนักเทรด Forex ก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ